ปรตวิสัยเป็นยังไงพระองค์ตรัสอย่างนี้ ดูก่อนพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามจนถึงความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงเปรตวิสัย เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยอาหารของผู้เกิดในเปรตวิสัย หรือ ว่ามิตรอมาตย์หรือญาติสาโลหิตของเขาย่อมเพิ่มให้ซึ่งปฏิทานามัยจากมนุษย์โลกนี้ เขาเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้นย่อมตั้งอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยปฏิทานามัย ดูก่อนพราหมณ์ ฐานะอันเป็นที่เข้าไปสำเร็จ แห่งทาน แก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลเป็นฐานะ เท่ากับว่า ได้ในภพของเปรตอย่างเดียว นะเพราะเปรตอาศัยอาหารสองอย่าง อาหารในเปรตวิสัยกับอาหารที่เพิ่มให้จากภพมนุษย์ ท่านี้สังเกตอีกว่า พราหมณ์พูดว่าการให้ทานของเขาเนี่ย เขาระบุถึงผู้รับไหม เขาไม่ได้ระบุ เขาไม่ได้ระบุผู้รับนะ พราหมณ์ให้ทานเนี่ย เวลาเขาให้ กับกองไฟเนี่ยมีผู้รับไหม เขากองไฟเป็นผู้รับหรือว่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ หรือน้ำเป็นผู้รับ ดังนั้นถ้ามาเทียบในปาติปุคลิก14ซึ่งพระศาสดาเรานับตั้งแต่เดรัจฉาน ไปจนถึงอรหันตสัมมาสัมพุทธะ14บุคคล ดังนั้นคำว่าทานของพราหมณ์กับ ของพระพุทธเจ้า มุมต่างกันละ อันนั้นไม่มีผู้รับ ของเรามีผู้รับ อันนี้แง่มุมหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูอีกแง่มุมหนึ่ง พราหมณ์เขาถามพระพุทธเจ้าต่อว่า ถ้าญาติสาโลหิตของเขาเนี่ย ไม่เข้าถึงฐานะนั้น ใครเล่าจะบริโภค ถ้าญาติเขาเนี่ยไม่ไปเป็นเปรตล่ะ ใครจะได้บริโภค พระศาสดาบอกว่า ดูก่อนพราหมณ์ ญาติสาโลหิต ผู้ล่วงลับไป แม้เหล่าอื่นของทายกนั้น ที่เข้าถึงฐานะนั้นมีอยู่ ญาติสาโลหิตเหล่านั้นย่อมบริโภคทานนั้น ดังนั้นเท่ากับว่า ญาติของ ชานุโสนีเนี่ย คนอื่นที่ตายไปแล้วเนี่ย ที่ยังหลงเหลือเป็นเปรตเนี่ยก็จะได้ ชานุโสนีก็ถามอีกว่าแล้วถ้าญาติคนที่ตายเนี่ยไม่ไปเป็นเปรต แล้วญาติเราอื่น ก็ไม่ไปเป็นเปรตแล้วใครจะได้ พระศาสดาบอกว่าอย่างไร ฐานะที่จะพึงว่างจากญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับ ไปแล้วโดยการช้านานเช่นนี้ มิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะมีได้ ดังนั้นตลอดสังสารวัฏเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย โดยการช้านานเนี่ย ฐานะที่พวกเราทั้งหลายเนี่ย จะพึงว่างจากญาติ ที่อยู่ในภพเปรตเนี่ยไม่มี นั่นคือแสดงว่าจะต้องมีญาติของเราที่หลงเหลือเป็นเปรตนั้นแน่นอน เท่ากับว่ายังไงเนี่ย ญาติเราก็ได้รับ ในส่วนที่ยังหลงเหลือเป็นเปรตวิสัย แม้การให้ทานครั้งนั้นเนี่ยจะไม่มีผู้รับ ทีนี้เขาก็เลยถามพระศาสดาในเรื่องของ อาฐานะว่าพระองค์เนี่ย บัญญัติในอาฐานะหรือไม่ พระองค์ก็บอกว่าบัญญัติอยู่ แล้วพระองค์ก็ บอกว่าถ้าบุคคลเนี่ย ที่สร้าง อกุศลกรรมบทอย่างเงี้ย แล้วไปเกิดเป็นเดรัจฉานเนี่ย แล้วก็ให้ทานด้วยเนี่ย ผู้นี้ก็จะ ได้ทรัพย์ของเดรัจฉาน ซึ่งสังเกตว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย ชี้ไปที่ว่าคนนี้ทำคนนี้ได้ คนที่ทำเป็นคนที่ได้ แต่พราหมณ์เนี่ยเขาคิดว่า คนหนึ่งทำคนหนึ่งเนี่ยให้คนอื่นต้องได้ อันนี้คือมุมต่าง ซึ่งในตอนสุดท้ายเนี่ย พราหมณ์ก็รู้สึกอัศจรรย์ว่า อ๋อ คนที่ให้ทานเนี่ย ได้ผลด้วยเหรอ เขารู้สึกอัศจรรย์แต่เราชาวพุทธจะไม่รู้สึกอัศจรรย์เท่าไหร่เพราะเราถูกสอนว่าการให้ทานเนี่ย เราได้ นะเราได้อานิสงส์ แต่พราหมณ์ก็จะถูกสอนว่าถ้า เขาให้ใครเนี่ย คนนั้นน่ะต้องได้รับ พระเจ้าจึงบอกว่า ได้รับในฐานะและไม่ได้รับในอฐานะ แต่คนให้น่ะไม่ไร้ผล นะ ก็คือคนให้จะได้อานิสงส์ และพระองค์ก็ไล่เดรัจฉาน ไล่ภพต่างๆไปว่า ทานเนี่ยที่ให้เนี่ยส่งผลไปถึงภพไหนบ้าง ปรากฏว่าที่พระเจ้าบอกเนี่ยส่งผลไปถึงเดรัจฉาน นะ ถึงมนุษย์ถึงเทวดา แต่ไม่พูดเรื่องสัตว์นรก เท่ากับว่า ทานที่เราให้เนี่ย ถ้าญาติสาโลหิตถ้าตัวเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกเนี่ย ทานเนี่ยไปไม่ถึงแต่ถ้าตัวเรา ไปเกิดเป็นเดรัจฉานเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นบุคคลผู้ให้ทานแก่สมณะเนี่ย ทานนี้จะส่งผลไปถึงเราที่เป็นเดรัจฉาน จะได้ข้าวน้ำเครื่องอลังการของสัตว์เดรัจฉาน ที่เราไปเกิด ซึ่งจะมีประเภทแค่ช้าง ม้า โค แล้วก็สุนัข ส่วนมนุษย์กับเทวดาเนี่ยก็จะได้กามคุณ5ของมนุษย์และกามคุณ5อันเป็นทิพย์ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ตัวเราผู้กระทำเนี่ยจะได้ ถ้าเราเป็นผู้ที่ให้ทาน ดังนั้น ในความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คือ คนให้ทานเนี่ย ได้อานิสงส์ ส่วน ผู้ที่รับทานเนี่ย นะ ก็จะได้ใน บางภพ ที่เข้าไปเกิด และลักษณะการให้ทานเนี่ย แม้จะไม่มีผู้รับก็ยังได้ คือได้กับเปรตวิสัย ดังนั้นในพระสูตรนี้ก็ ค่อนข้างมีแง่มุม เยอะ นะที่เรา น่าเข้าไปอ่านแล้วก็ทบทวน หลายๆครั้ง นะ ก็จะได้ ทราบว่า เราทำกรรมอะไรแล้วจะไปเกิดเป็นอะไรแล้ว เราจะได้ผลของทานหรือไม่